สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ channel ของ Power 9ฮะวันนี้เราจะมาเจาะลึกเจ้าพวกการ์ดพวกนี้กันดูนะฮะสำหรับ SanDisk แล้วก็หรือยี่ห้ออื่นผมว่าวิธีการน่าจะคล้ายๆกันนะฮะ ตอนนี้เนื่องจากผมก็สั่งของแบบออนไลน์มาเยอะนะฮะก็ มีการ์ดที่เราซื้อมาแบบอย่างนี้นะฮะเรามองด้วยตาเปล่าเราจะดูไม่ออกเลยนะครับว่าแต่ว่าจะเป็นคนละรุ่นนะ คนละรุ่นตัวนี้สั่งมาหลายตัวเหมือนกัน แต่เป็นคนละรุ่นกับตัวนี้แต่ว่ามันจะมีข้อสังเกตที่เห็นชัดเจนเดี๋ยวเราจะมาส่องกันด้วย นี่เลยฮะกล้องไมโครสโคปนะฮะแบบนี้เราจะเห็นได้ชัดว่าระหว่าง ตัวนี้เลย แม้แต่อะแดปเตอร์นะฮะกับ ชุดของตัวการ์ดเองนะ SD card แบบนี้มันจะมีข้อแตกต่างอะไรกัน ตัวสีแดงนี่คือของแท้นะสีแดงดำนะฮะแดงดำของแท้ตัวนี้เป็นของที่ทำเลียนแบบนะฮะ ก็ราคาก็ห่างกันประมาณครึ่งๆฮะ คิดว่าครึ่งๆเดี๋ยวผมจะบรรยายเข้าไปในคลิปก็แล้วกันจะได้รู้ว่า ตัวนี้คือตัวไหนตอนที่ส่องกล้องขยายมันอาจจะมองเห็น ไม่เต็มตัวนะฮะโอเคเดี๋ยวมาเจอกันที่คลิปฮะ มาฮะเราก็มาทดสอบ ด้วยการ ใช้ ตัว ไมโครสโคปนะฮะในการขยายมาผมจะยังไม่บอกนะครับว่าตัวไหนคือตัวแท้ตัวไหนคือตัวเลียนแบบนะฮะ เดี๋ยวมาลองเริ่มส่องกันดูตัวนี้ก็ เป็น SanDisk Extreme เหมือนกันนะฮะแต่ว่าอีกตัวหนึ่งมันจะเป็น Extreme Pro นะฮะก็ การความจุ128 กิกเหมือนกัน นี่อันนี้ตัวแรกนะฮะลองจำตัวแรกเอาไว้นะฮะว่าหน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่เลย ตัวหนังสือก็ประมาณนี้ฮะมาเรามาดูอีกตัวหนึ่งฮะว่า จะมีอะไรไหมแตกต่างนี่เลยฮะกลับเข้ามา เห็นไหมฮะ กำลังขยายความแตกต่างชัดเจนมากนะฮะก็คือหลักๆเลยคือ การพิมพ์นะฮะการพิมพ์ตัวหนังสือของเขานี่ฮะความชัดเจนแล้วก็ตัวพลาสติกที่ ใช้ทำนะฮะมันค่อนข้างที่จะ มีความแตกต่างกันมากพอสมควรนะฮะเพราะว่าตัวนี้ดูพลาสติกจะหนาแน่นอ่ะลองย้อนกลับไปดูอีกทีนะฮะมันจะเป็นยังไง เห็นไหมฮะมันจะเป็นเส้นๆเลยครับตัวพลาสติกที่เขาทำขึ้นมาเป็นเส้นๆเส้นๆเส้นๆแบบ เหมือนกับตัวพลาสติกไม่ได้หนาแน่นมากครับเห็นไหมฮะมันจะไม่ละเอียดเท่านะฮะ แล้วก็ตัวหนังสือก็ จะ ดูไม่คมชัดนะฮะมันก็จะมีรอยแบบ ขอบๆมันไม่คมชัดแต่เรามองด้วยตาเปล่าดูไม่ออกเลย มาดูอีกตัวนึงเนี้ยที่เป็นของแท้เห็นไหมฮะชัดเจนเลยนี่เลย ทั้งเนื้อของพลาสติกแล้วก็ การพิมพ์นะฮะคมชัดมาก นี่เลยฮะแตกต่างกันมากเลยนะฮะ นี่คือของแท้นะฮะก็คือของที่ทำเลียนแบบก็ราคาประมาณตัวนี้ ถ้า128กิกก็ ประมาณ200อ่ะ200กว่าบาท ตัวของทำเลียนแบบนะ แต่ถ้าของแท้ก็ตัวละ800นะฮะมันต่างกันเยอะมากเห็นไหมฮะนี่ตัวหนังสือเลยครับที่เห็นชัดเจนอันนี้คือไม่ได้ปรับ ตัวเลนส์ ให้มันแตกต่างกันนะก็คือ อันนี้คือตั้งซูมเอาไว้เรียบร้อยแล้วมันก็ประมาณนี้คือความชัดเจนของตัวหนังสือเห็นไหมฮะมันเบลอกันเยอะแต่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าจริงๆก็ดูไม่ออกนะฮะเพราะว่า เหมือนกันเลย ความใกล้เคียงแต่ว่า อาจจะมีเห็นความแตกต่างเรื่องพลาสติกเรื่องอะไรบ้างเล็กน้อยๆถ้าเราสังเกตนี่มาดูด้านหลังกันบ้างนะฮะอันนี้คือ งาน Copy นะฮะ นี่เราจะเห็นได้ว่าตัวชุดที่เป็น ตัว port ที่ปา เชื่อมต่อนะฮะที่เป็นแผ่นเหมือนแผ่นทองแดงนะฮะ อันนี้เขาติดโลโก้ด้วยนะมีติดโลโก้ HD ด้วยนะฮะ Made in ไต้หวันนะฮะแล้วก็มีโค้ดมีอะไรปกติ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะฮะติดโลโก้ HD นะฮะ มา ดูอีกตัวหนึ่ง มันจะเขี่ยช้านิดนึง นี่เลยฮะอันนี้ของแท้เห็นไหมฮะความคมชัดของตัว แถบ แผ่นของไอตัวทองแดงที่เอาไว้ เสียบเข้าตัวซ็อกเก็ตมันเห็นไหมฮะ มันแบบ คมเลยนะฮะเห็นไหมฮะแล้วก็ตัวนี้เป็น Made in Malaysia แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่แน่นอนเสมอไปที่จะ Made in ที่ไหนนะฮะแต่ก็ดูจากลักษณะคือตัวพิมพ์ของตัวหนังสือเขาจะชัดเจนกว่าเยอะแล้วก็ตัวเนื้อพลาสติกเห็นได้ชัดครับดำเมี่ยมเลยแบบนี้ นะฮะแน่นมากแล้วก็ตัว ทองแดงเนี่ย คมเลยคมชัดเลยเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะเพื่อความชัดเจนนี่ประมาณนี้เห็นไหมฮะ นี่เลยนี่ของแท้มันก็จะเรียงสวยงามแบบนี้นะฮะก็ไม่มีบิดเบี้ยวอะไรมากมาย มาดูงานก๊อปกันกลับย้อนไปย้อนมาแบบนี้นะฮะก็จะบรรยายให้เห็นภาพนี่เลย <laughs> ตัวงานก๊อปมันก็จะดูทองแดงมันก็จะเห็นไหมฮะมันจะไม่มีความเงาความเรียบมันก็จะมีด่างๆอะไรประมาณนี้นะฮะด่างๆบ้าง ตามเรื่องนะฮะ ถามว่าการ์ด2ตัวนี้ใช้งานได้ไหม ใช้งานได้ในบางอย่างนะฮะเช่นตัวที่เป็นของ Copy นะฮะมัน ถ้าเราไปใส่กล้อง 4K เหมือนกับ กล้องวงจรปิดในบ้านหรืออะไรพวกเนี้ยได้กล้องวงจรปิดในบ้านหรือว่ากล้องติดรถยนต์อะไรเงี้ยที่มันไม่ได้ 4K แท้ๆเนี่ยเสียบเข้าไปยังใช้งานได้นะครับก็คือใช้งานได้ตลอดเวลา ไม่มีปัญหานะฮะก็เปิดออกมาเราสามารถอ่านก๊าซอ่านอะไรได้แต่ว่า ตัวที่อ่านความจุมันอาจจะลดน้อยหายลงไปเยอะพอสมควรนะฮะประมาณนั้น แล้วก็ส่วนตัวที่เป็นของแท้เสียบที่ไหนก็ได้ เสียบตัวอะไรก็ได้ใช้ได้หมดนะฮะแล้วก็อ่านการ์ดได้เสียบปุ๊บเด้งปั๊บเลยค่อนข้างเร็วมาเดี๋ยวมาดูตัว อ๋อเดี๋ยวนี้ตรงนี้เป็น เดี๋ยวผมแกะนะครับผมใช่ผมแกะตัว SD ออกนะฮะที่มันติดสติกเกอร์ SD ไว้นะฮะมันเป็นยังไงข้างหลังมันมีเขียนว่าอะไรบ้างก็ เป็นโค้ดของปีที่เขาผลิตนะฮะปี 2012 นะฮะเห็นไหมตัว แถบนั้นก็ยังด่างๆดำๆถึงตัวนี้จะ พิมพ์โค้ดต่างๆก็ไม่ได้ชัดเจนเหมือนกันนะฮะโค้ดมันก็จะดูจางๆเลือนๆไม่มีความคมชัดแบบนั้นนะฮะส่วนตัวนี้ที่ว่าเขียนตัวพิมพ์เป็น Made in Malaysia นะฮะมันก็มีความคมชัดแม้ตัวจะเล็กกว่าก็ไม่มีผลอะไรนะฮะเพราะว่ามันเห็นได้ชัดเจนนะฮะเรื่องความคมชัดกับเนื้อพลาสติกที่เขาใช้นะฮะ เห็นไหมฮะอันนี้คือตัวการ์ดนะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันไม่ได้ปลอมแค่การ์ดครับมันก็ปลอมอะแดปเตอร์ด้วยนะฮะก็เป็นของ Copy นะฮะ บางคนอาจจะว่ามันเป็นงาน OEM ประมาณนั้นนะฮะไม่รู้ย่อมาจากอะไรเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวมาดูที่ตัว อะแดปเตอร์ด้วยอะแดปเตอร์ของ SanDisk นะฮะคือ ต้องบอกว่าไอตัว กล่องใส่ไอที่เป็นกระดาษอะไรเงี้ยนี่มานะพิมพ์เหมือนกันเด๊ะเลยฮะผมไม่ได้เอากระดาษมาพิมพ์นะไม่มาดูอันนี้ นี่เลยฮะ เดากันเล่นๆว่าตัวนี้เป็นของแท้หรือของปลอมนะฮะอ๋อไม่ต้องเดาเลยแหละเพราะว่า ตัวหนังสือมันเช่นกันฮะมันไม่คมชัดนะฮะแล้วก็มัน เห็นไหมมีความสีเลอะๆเลอะๆอยู่แต่จริงๆมองด้วยตาเปล่ามันมองไม่ออกเลยฮะมัน ค่อนข้างจะ หลอกตาได้มาในระดับหนึ่งเห็นไหมฮะในนี้ตัว S ตัว A ตัว N เนี่ย คือตัวพิมพ์ใช้ฟอนต์เดียวกันอะไรหมดทุกอย่างนะฮะแต่ว่า พิมพ์ไม่คมชัดก็แค่นั้นเองนะฮะแล้วก็ ตัวการ์ดนี้จะสังเกตได้ว่ามันจะหนากว่านะฮะความกว้างมันอาจจะ เหลื่อมๆนิดนึง พอเราไปเสียบกับพวกที่ว่าเขาเป็นอะแดปเตอร์ต่างๆนะมันจะรู้สึกว่ามันแน่นกว่านะแน่นกว่าตัวที่เป็นของแท้ของแท้มาเจออะไรเห็นไหมฮะ คมชัดแน่นอน ชัดเจนนะฮะ ตัวหนังสืออะไรก็ต้องคมชัดแบบนี้นะครับสำหรับของแท้นะฮะ นี่ ก็คง ขึ้นอยู่กับวิธีการผลิตของเขานะฮะก็ ของ Copy ก็อาจจะใช้เครื่องที่มัน ไม่ได้คุณภาพสูงเท่านะประมาณนั้นนะฮะมาตัวหนังสือด้านล่างแม้แต่ตัวเล็กก็ยังต้องคมชัดนะฮะตัวนั้นก็ ที่เห็นเมื่อกี้มันก็ขนาดตัว M มันก็จะมีแบบ หมึกเลอะๆเลอะๆออกมานิดนึงนี่ประมาณนี้นะฮะ นี่อันนี้ตัวแถบด้านนี้ อันนี้น่าไม่ต้องเดานะฮะว่าเป็นของแท้หรือของปลอม แถบเชื่อมต่อนะฮะมันมีแบบด่างบ้างด่างด่างดำๆแล้วก็มันก็ดูแบบไม่ค่อยจะแน่นเท่าไหร่นะฮะตัวพลาสติกเองก็ดูแบบ ไม่ค่อยหนาแน่นประมาณนะฮะความหนาแน่นความ หนาแน่นของพลาสติกมันต่างกันมาดูตอนของแท้บ้าง หน้าตาจะเป็นยังไงนะฮะเห็นไหมฮะเหมือนกันเลย สำหรับของแท้ก็ความคมชัดก็เกิดขึ้นนะฮะจากแผ่นพวก ลายพวกไอ้แผ่นทองแดงอะไรที่มันเชื่อมต่ออย่างเงี้ยมันชัดเจนเลยฮะเห็นไหมฮะมันคมชัดหมด แล้วก็ ไม่ค่อยมีร่องรอยอะไรมากมายนะฮะตัวพิมพ์ตัวอะไรนะฮะชัดเจนหมดนะก็มีตัวพิมพ์อยู่ด้านล่างนะฮะถึงจะเป็น made in China ก็จริงฮะแต่ว่า มันต้องแบบนี้นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้น่าจะเห็นได้ชัดนะครับคนที่ใช้ SanDisk นะที่ซื้อมาราคาต่างกันก็น่าจะพอเข้าใจโอเคครับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับเดี๋ยวเจอคลิปไหนแล้วเดี๋ยวลองมาพิสูจน์ให้ดูกันต่อนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับที่รับชมครับสวัสดีครับ